ยิ้มด้วยนะคะ สองข้างเลยนะคะ
ดีเนาะ ดีเนาะ
สับ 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 สับมือสับมะละกอเลย เอาสองข้างเลยนะคะ บอกว่าบางท่านบอกว่าเจ็บ บางท่านบอกว่าดีนะคะ ถ้ามีคนนวดให้วันนี้ โอเค เอาบีบ บีบ บีบ ต่อไปทุบค่ะ ทุบ ทุบสนุก ก็บางคนอาจจะมีเหงื่อแตกนะคะ หายใจไม่ออกก็อันเดียวกันเนี่ยแหละ เสร็จแล้วถ้าปวดเนี่ยให้เราจับที่หัวใจ หัวใจอยู่ข้างไหน
หัวใจอยู่ตรงไหนคะ
หัวใจอยู่ข้างซ้าย อาจจะง่ายๆ เจ็บหัวใจตรงนี้ นานประมาณ 10 นาทีขึ้นไปนะคะ บางคนอาจจะเจ็บร้าวขึ้นมาที่ไหล่ อาจจะร้าวขึ้นมาที่หัวไหล่ได้ แล้วอาจจะร้าวลงมาที่ลิ้นปี่ตรงนี้นะคะ อาจจะปวดมาตรงนี้ด้วย แล้วอาการร่วมด้วยก็คือ หายใจไม่ออก ใจสั่น เหงื่อออก หมดยังที่พูดมา หมดแล้ว เออ นั่นแหละค่ะ ถ้ามีอาการแบบนี้ก็รีบโทร 1669 เลยนะคะ เส้นตรงเนี้ยค่ะ อยู่ตรงตำแหน่งนี้ถูกแล้ว มันจะมีเส้นเลือดอยู่ตรงนี้นะคะ เส้นเลือดใหญ่ตรงนี้ วางไว้อย่างนี้ถูกแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ระหว่างนี้ คนที่จะวัดเนี่ยพูดได้ไหม พูดได้ไหม ห้ามพูดนะ ถ้าพูดความดันขึ้น เออ อยากจะพูดอะไรก็เงียบไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วทีเนี้ยก่อนที่จะวัดเนี่ย เขาเดินมาเนี่ย ปั่นจักรยานมา มาถึงวัดให้เลยไหม นานกี่นาที กี่นาที เออ เอาประมาณ 10 นาที 15 นาที แล้วแต่เนาะ เอากำลังพอดีประมาณ 10-15 นาทีนะคะ อ่ะ ตำแหน่งวัดแบบนี้ถูกแล้วนะ ไหนตานั่ง ตาไม่ต้องนั่งหลังโค้งได้ไหม นั่งแบบสบายๆ ได้ไหม
เออ นั่งตรงๆ เออ
ดีนะ
เออ ยิ้ม
ยิ้มด้วย
ยิ้มด้วย
ยิ้มไม่ผิดนะคะ แต่พูดไม่ได้
แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเลยนะคะ
รอดูเหมือนลุ้นหวยเลยค่ะ รอดูเลขที่จะออก
ปลอดภัยเนาะต้องดูว่าตรงนั้นมีก้อนหินมีอะไรเราดูความปลอดภัยให้ลูกด้วยนะคะ แล้วเอาอะไรใส่ปากไหมชาวบ้านอะเอาอะไรใส่ปากไหมถ้ามีคนชัก ฮะ ไหนถามเอาอะไรใส่ปากไหม
อะไรใส่คะ
ไม่นะมีไหมยายเอาอะไรใส่ปากไหม
ที่เราได้ยินมานี่เอาอะไรใส่ปากไหมคะ
เอาช้อน เอาช้อนด้วยนะคะ ห้ามเอาอะไรใส่ปากเด็ดขาดนะคะ ช้อนแข็งไหม ถามช้อนแข็งไหม แข็งเสร็จแล้วถ้าเขากัดเข้าไปอะอะไรมันจะหัก อะไรมันจะหัก ฟันมันจะหักใช่ไหมช้อนมันไม่หักหรอกเนาะฟันหักฟันหักแล้วฟันหล่นไปทางไหน ฟันหล่นออกไปข้างนอกหรือจะหล่นเข้าไปข้างใน ถ้าฟันหักเสร็จแล้วฟันก็จะหล่นเข้าไปข้างใน นะ ถ้าโชคดีหล่นลงไปในหลอดอาหารก็ไม่เป็นไรก็อยู่ในกระเพาะแล้วก็ถ่ายออกมา แต่ถ้าโชคร้ายหล่นไปติดหลอดลม หายใจไม่ออกจากชักก็ตายเลยเนาะแม่เนาะ ดังนั้นห้ามเอาอะไรใส่ปากนะคะบางคนเนี่ยกลัวลูกจะกัดลิ้นตัวเองเอามือไป ใช่เอามือเนี่ยไป ใส่ไว้ให้ลูกกัดก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ขาดนะ ก็ ให้ประเมินว่า เขาสัญญาณชีพยังมีอยู่ไหมนะคะ ประเมินสัญญาณชีพโดยการจับชีพจรใช้นิ้วสองนิ้วค่ะยกมาทั้งทุกคนค่ะ
ยก
ยกมาชูอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็แตะตรงติ่งหูค่ะ ติ่งหูก่อนนะ ใครติ่งหูใครไม่มีติ่งหูมีทุกคนนะคะแตะติ่งหูแล้วก็นาบลงมาตรงคางนะคะแบบนี้นะคะนาบลงไปนะคะ มีชีพจรเต้นไหม เต้นไหมคะ
คนนี้ไม่เต้นนะ
เต้นไหมแต่คนนี้ไม่เต้นใช่ไหมอ่ะคนนี้ไม่เต้นนะคะจับฝั่งเดียวไม่แน่ใจเอาสองฝั่งเลยค่ะสองฝั่งเลย สองฝั่งคนนี้เต้นไหม
ไม่เต้น
ไม่ตายละตาบอกว่าตายละ เสร็จแล้วทีนี้ทำยังไง เสร็จแล้วทีนี้ทำยังไงคะชีพจรไม่เต้นหายใจก็ไม่หายใจ ป้าทำไมหมู่บ้านเก่งจังเลย เก่งจังเลย เออใช่โทรหา1669นะคะ โทรหา โทรหา1669บอกสถานที่ให้ชัดเจนนะคะว่าอยู่ตรงไหนส่วนใหญ่นี่ตกใจค่ะก็บอก169อยู่ว่ามีคนจับชีพจรไม่เต้นไม่หายใจ อยู่ตรงไหนลืมบอกสถานที่รถ1669ไปไม่ถูกนะค่ะ เครื่องนะคะ แล้วก็หูฟังได้ยินเสียงหายใจไหมนะ ดูอย่างทำตามหมอมูนะคะว่าหูฟัง ถ้าไม่ได้ยินเสียงอ่ะมาดูสัมผัส เอานิ้วไปอังอังตรงจมูกใช้คำพูดว่ายังไงดีอังอังไหม เอาไปสัมผัสเอาไปสัมผัสนะคะ ดูว่ามีลมหายใจเข้าออกไหมนะคะ ไหนชูขึ้นมาสันมือค่ะ ตรงไหนสันมือ ตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้นะคะสันมือนะคะ เอามือข้างที่ถนัด เอามือข้างที่ถนัด ลงก่อนนะคะ แล้วมือข้างที่ไม่ถนัดเนี่ย ลองนะคะ ถ้าปั๊มไหล่ต้องตึงแขนต้องตึง แขนตึง ไหล่ตรง ไหล่เนี่ยต้องตรงกับคนเจ็บนะคะ ตรงไหม อันนี้ตรงยัง ตรงนะคะ หัวเข่าทั้งสองข้าง หัวเข่าทั้งสองข้าง อยู่ระหว่างคนเจ็บเนี่ยท่านี้ใช่เลยนะคะตำแหน่งที่จะปั๊ม เอาวางตรงไหนก็ได้ไหม วางตรงไหน
ไป
ไม่คืออึ้งไงอึ้งว่าทำไมหมู่บ้านนี่คือเก่งรู้หมดตำแหน่งก็คือตรงเส้นหัวนมนะคะ แล้วก็วางตรงกลาง กระดูกตรงกลางถ้าบางคนเนี่ย มีคนบอกว่าถ้าสมมติแบบว่า นมมันยานมันยานจะวัดตำแหน่งยังไงทีนี้ถ้าไม่วัดตำแหน่งจากนมก็คือให้วัดตำแหน่งจากลิ้นปี่
ปี
จับลิ้นปี่ค่ะ ลิ้นปี่อยู่ตรงไหนคะ
ถูกไหมจับถูกไหมหรือว่าจับเจอในไขมันเราตอนนี้
ลิ้นปี่อยู่ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะ
ให้เอานิ้วสองนิ้ว วางวัดขึ้นมา เหนือลิ้นปี่นะคะ เหนือลิ้นปี่ตำแหน่งนั่นแหละค่ะตำแหน่งที่อยู่เหนือลิ้นปี่นั่นแหละคือตำแหน่งที่เราจะปั๊มหัวใจนะคะ บางคนเนี่ยลืมหลงหลงลืมลืมตกใจไงคะจำได้แต่ว่าลิ้นปี่ แล้วไปปั๊มอยู่ตรงลิ้นปี่เลย ปรากฏว่าเป็นไงคะ จากชั่วชีวิต
ตายหมด
นะคะ
120ครั้ง
ปั๊ม100ถึง120 ครั้งต่อนาทีนะคะ เร็วไหม
เร็วไหมคะ
เร็วไหมคะ1 นาทีมีกี่วินาที
60
60 วินาที ถ้าปั๊ม120 ครั้งต่อนาที แสดงว่า1 วินาทีต้องปั๊มกี่ครั้ง
สองครั้ง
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 เหนื่อยไหมเหนื่อย แต่ก็ต้องปั๊มให้ได้นะคะทีนี้เดี๋ยวจะพาสอน ทำจังหวะนะคะ ทำจังหวะเดี๋ยวตบมือตามนะ ให้ได้ 100 ถึง 120 ครั้งต่อ 1 นาทีนะ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอ้ยเหนื่อย อ่ะ ต้องปั๊มจังหวะแบบนี้เลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 40 เหนื่อย แบบนี้เลยนะคะ มือส่งเลยค่ะ เริ่มค่ะ บอกว่าลึกเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่แกเหนื่อย อ๋อ โอเคค่ะ 5 เซนติเมตรประมาณไหน 5 เซนติเมตรไหนชูนิ้วมาให้ดูหน่อยแล้ว 5 เซนติเมตร 5 เซนติเมตรประมาณไหน ประมาณ
3 เซนก็น้อยเดียว
ประมาณนี้ ห้าเนี้ยค่ะเนาะ ให้ลึกลงประมาณ 5 เซนนะคะ กดหน้าอกอะค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะ